สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นจี้เครื่องรางบอสสวิตฟองสบู่กับอีโวแวมไพร์ดีดีนะจี้นี้นะครับมันน่าจะเหมาะกับสายล้ม แต่ว่าผมจะลองเอามาเล่นกับสายวิกอย่างอีโวแวมไพร์ดีดีดูนะความสามารถของบอสสวิตฟองสบู่นะทุกการทอยเต๋าก็จะมีโอกาส 60 เปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส 70 เปอร์กักขังฟองสบู่นะส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อเกิดคำเตือน victory จากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะ สามความสามารถเนี่ยมันแยกกันนะครับ ผมจะเล่นกับ Evo DD นะเซตผมจะเล่นก็มีนะครับ บอสสวิตฟองสบู่ หมวกอัพชิว สุดยอดโทรโข่งแห่งชัยชนะ และก็ โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จี้บอสสวิตฟองสบู่เนี่ยเล่นกับ Evo Vampire DD แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปลงลีกเลยนะ ผมต้องการอีก 4 win นะครับ เพื่อจะได้ 9 win นะ ไป มา เจอกับ
มาดูกัน
ครีมุนนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่ 2 นะ โอ้โหครีมุนจัดเต็มเลยทุกคน ว้าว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  หมวกเกี้ยวนะ รองเท้า bubble แกนแม่เหล็กมนุษย์ยูสุดแกร่ง อุปกรณ์เขียนแบบคริสตัลนะ โอ้โหอย่างเอาเลยทุกคน ถอยผ่านเรา เตะใช่ไหม เตะแล้วก็ติดอุ้งตีนหมี โอ้โห ตกเมืองมาครับจ่ายเงินรัวๆแต่ว่า <laughs> การ์ดเราเนี่ยมีกันนะครับ เอฟเฟกต์อันตราย ตรงไหนเอ่ย นี่ไง ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 55 เปอร์ว้าว มีทาสีนะครับ มีทาสี แล้วก็ มียกเว้น 2 ครั้งเนาะ ยกเว้น 2 ครั้ง มีก่อสร้าง แล้วก็จ่ายเงินนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
จ่ายเงินอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กเนาะ เมื่อสร้างแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 50 เปอร์เลือกไปของมุมหรือไปพื้นที่พิเศษนะ ยังไง ยังไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ เมื่อก่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์ก เอ้ย หรือตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาสสุ่มสร้างแลนด์มาร์กด้วยเนาะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> ยังไง ยังไงนะ ยังไงนะ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กยัง สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ ไปมุมหรือไปพื้นที่พิเศษไหม ไม่ไปนะครับ ลองถอยสี่สี่ไม่เบิ้ลนะลูกสี่ไม่เบิ้ลนะ คือผมไม่มีออกกล่องไง กลัวมันเบิ้ล เบิ้ลแล้วนอนคุกลั่นเลยนะ อ่ะ โค้งออกนะทุกคน โค้งออก โค้งออก ผมไม่สร้างแลนด์มาร์กแล้วกัน อัดสุ่มสร้างแลนด์มาร์กเรียบร้อยเลยนะครับ one turn เลย
ฉันก็สุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับ เกรต้านะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะครับเกรต้าเอ้ย <laughs> เกรต้าใส่บอสสวิตฟองสบู่มาด้วยนะ ว้าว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  มีกันวิกหนึ่งครั้งนะครับมีกันวิกหนึ่งครั้งเอาแล้ว
12
เราจะเล่นยังไง เปิดวาล์วน้ำไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
วับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ว้าว เปิดวาล์วน้ำนะครับ กันรัวๆเลย ยังไง
แลนด์มาร์คจากเวิลด์ครับ
ยังไงยังไง ไปแดงนะ ไม่ไปนะครับไม่ไป ถอยสเปดไปนะครับถอยสเปดไป
เสี่ยงดวง
ยังไงเอ่ย ใบแดงนะ ไปเปล่าไม่ไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ทอยกลับหลังไว้ก่อน
12
ฟับ แล้วเราก็ เปิดวาล์วน้ำนะครับเปิดวาล์วน้ำ ฟับ จะขังเขาไว้ก่อนไง ขังเขาเสร็จจากนั้นเราก็ ค่อยหาวิธีจบวิกนะ ฟับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงไหลมาขังไว้ลูกขังไว้70 เปอร์ขังนะครับผม ตัดกาทีนึง เราละทีนี้ ยังไงถอย10นะเอาถอยมีเบิ้ลเฉย ก่อสร้างฟับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อะ โดนก๊อปปี้เขาออก <laughs> แหม มาตรงนี้แล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ เปิดวาล์วน้ำ ฟับ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ เบิ้ลไหมเนี่ยไม่เบิ้ลนะครับโอ้ถ้ามีสาไปหมุนได้การนะแจ๋วเลยเนี่ย ถอยกลับหลังได้ไหม <laughs> ถอยกลับหลังได้ไหม
12
ไม่มีอะไร ก่อสร้างก่อนนะคือเขามีโดนก๊อปปี้ไงเลยเล่นยากด้วยนะครับ ฟับ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรนะ ไม่สุ่มสร้างแล้วแต่ว่าโดนก๊อปปี้เขาติด <laughs> เฮ้ยเราอยากจะเปิดวาล์วน้ำมาทุกคน ฟับ
2
ตกเมืองสุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหม ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะเดี๋ยวเราจะเปิดวาล์วน้ำ เดี๋ยวเราจะเปิดวาล์วน้ำ ฟับ เปิดวาล์วน้ำก่อนฟับ มับ 2M จ่ายจ่ายจ่าย
ไม่นะ
<laughs> ฟับ สุ่มสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหมเนี่ยสุ่มสร้างแลนด์มาร์คกันดูก็ปีก็ติดด้วยนะ ขังฟองสบู่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะถอย สางกับหลัง เพื่อให้ดูก็เพื่อให้มันสุ่มสร้างแลนด์มาร์คตรงเนี้ย ฮึบสุ่มสร้างแลนด์มาร์คนะ จากนั้น <laughs> เราก็ มานี่แล้วกันฟับ
ที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำเปิดวาล์วน้ำ เปิดวาล์วน้ำฟับ ค่อยตอดครับ <laughs> เบิ้ลไหมเนี่ยเบิ้ลเฉย ขายนะครับขาย
ยอด
ไปแล้วขายไปแล้วกู้ไปแล้ว เบิ้ล12ไม่มีอะไร
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
ยังไงจ้า ยกเว้นรอยเปิดด้วย เปิดเทศกาลนึงติดโคมกันนะ ไปมุมไปที่พิเศษไหมเนี่ย ไม่ไปนะ ถอยก้าวดีนึง เราจะทำยังไงดีนะ ไปมุมไปที่พิเศษเอาลากแล้วละ โดนคืนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โดนคืนแล้วมั้ง เปิดเทศกาลดีนึง ยังไง
ใช้การ
ฮึบโอ้ยโชคดีไม่ขังนะโอ้แต่แพงนะเนี่ย ตัดการ์ดไปเนี่ยตัดการ์ดเลยโอ้ยเมืองก็แพงอ่ะ เราจะทำไงดีนะ อุ้ยยากแล้วตาเนี่ย แล้วไม่ถอยกลับหลังเลยนะ <laughs> ยังไงโอ้โหไปถอยตกเมืองกันทำไมลูกเอ้ย ฟับ ส่วนลด50 เปอร์เก็บนะ
ไม่นะ
เอ้ย การเต๋าแตก <laughs> ออกนะเดี๋ยวเราจะไป วนไปไหนดีนะ มานี่กันฟับ เปิดวาล์วน้ำ เปิดวาล์วน้ำ ฟับ ยังไง ฮึบโอ้โหย ตรงกระปี้เขาติดนะ ถอยฟรีไป ทำไมจะเอาตังค์คืนได้เนี่ย สร้างแลนด์มาร์กนะ เปิดเทศกาลติดหมวก โอ้ย <laughs> ไปหัวมุมไปที่พิเศษหรือกลับเมืองเนี่ยกลับเมืองนะครับกลับเมือง เปิดเทศกาลไปทีหนึ่งติดหมวกนะ
ตาฉันแล้ว
ไม่เดินหน้าถอยหลังเลยลูกโอ้ย ฟับ ไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ ฟับ ขังก่อนลูกขังก่อนมับไปทีนึง แล้วเราจะจบได้ยังไงเนี่ยเขามีการทาสีด้วยอ่ะ มีเดินหน้าถอยหลังอีก <laughs> โถ่ เขามีการทาสีในดาร์กโดนการเดียนด้วย เบิ้ลสองได้ไหม
2
เบิ้ลสองได้นะไม่มีอะไร7ได้ไหม ได้นะครับได้นะ ฟับ อยากทำให้กันวิกเขาหมดน่ะ อยากทำให้กันวิกเขาหมด เราจะทำไงดี ฟับ โอ้ยยกเว้น ไม่ใช่ยกเว้นส่วนลด50 เปอร์นะบัตรส่วนลด50 เปอร์เก็บไว้ก่อนก็ได้
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำฟับ ยังไง ฮึบสุ่มสร้างแลนด์มาร์กไหม สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ <laughs> โดนกันวิกขังนะ อย่าเพิ่งเบิ้ลอย่าเพิ่งเบิ้ลโชคดีที่ไม่เบิ้ลนะ แล้วเราจะทำไงดีทำไงจะทาสีก็ได้เนี่ย
เจ๋งฉันแล้ว
ทำไงเราจะทาสีแลนด์มาร์กก็เข้าเนี่ย วับ
เสี่ยงดวง
ส่วนลด50 เปอร์
ตาฉันแล้ว
อ๋อ ไม่มีอะไรนะ ถอย10งานงอก ไปมุมหรือไปนี่พิเศษ
ตกพื้นที่
เปิดวาล์วน้ำ <laughs> ขังไว้ก่อนเว้ย มานี่อึ๊บ ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ ขังไว้ก่อนลูกอึ๊บอย่างน้อยก็ให้เขาเล่นยาก
เย้
เบิ้ลไหมเนี่ยไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลนะ <laughs> เราจะจบคือต้องทาสีเข้าอ่ะทำไมเราจะไปทาสีเข้าวะเนี่ย
9
ถอยก้าวไปนะ โห
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ไปแดงของฉันดีกว่าไปแดงของฉันหลบไปตรงไหนดีนะ ฟับ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะ วัดไหมไปทาสีไหมเผื่อการทาสีเขาหลุด
ตกพื้นที่พิเศษ
<laughs> เอ้ยเคลื่อนย้ายไปในแถว มา เผื่อการทาสีก็หลุด 7M
ไม่นะ
ทาสีหลุดไหมเรียบร้อยทาสีหลุดนะโอ้โหเกือบไปแล้ว
ยอดนักลงทุน
มา เจอกับ
มาดูกัน
ยอมลานะ
ก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เล่นคนแรกโอ้โหยอมลา อุ้ยยังเอาเลย
เครื่องปั๊มน้ำทำงาน
ทุกคนยอมลายังโหดเลย สีได้ไหม อ๋อถอยหกกลับหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังนะลืมบอกไปว่าบอทสวิตมันเดินหน้าถอยหลัง ฟับ โดนก๊อปปี้เขาติดไหมเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฟับ โดนก๊อปปี้เขาติดเลยทุกคนโอ้ย โดนก๊อปปี้เขาติดเลย เคลื่อนย้ายไปในแถว ก่อสร้างไว้ก่อสร้างไว้ <laughs> เอ้าไม่ก่อสร้างนะ ห้ากับหลังได้ไหมห้ากับหลังได้ไหม ออกสาม งานจะเข้าแล้ว สุ่มสร้างแลนด์มาร์คเอ้ยงานงอกเลยทุกคน
พื้นที่พิเศษ
<laughs> งานงอกเลยว่าจะทอยห้าเปิดวาล์วน้ำ แล้วมีสร้างแลนด์มาร์คด้วยนะ ยังไงโดดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำวางไหนเนี่ย หลุมดำวางครับหลุมดำวาง ถอยสิไปโอ้ยออก12ด้วย ยังไงอย่าเพิ่งโดดใจเย็น อัดโดดเลยโอ้ยบังคับจ่ายเงินนะ 17M ใช้
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเนี่ย เบิ้ล2ได้อีกเอาเรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยเลยพลาดแล้ว
พื้นที่พิเศษ
น้องโนพลาดแล้ว <laughs> เอ้ยยังไงอุ้ยโชคดีที่เอฟเฟกต์ไม่ออกนะ
ไม่นะ
ฟับ ตัด discharge นะแต่ว่ากัน debuff กัน debuff ผมกันนะ55 เปอร์
สร้างแลนด์มาร์ค
อัดยังไงเรียกไปทีนึงหลุมดำออกไหมเนี่ยหลุมดำออกนะ หลุมดำขังฟองสบู่ โอ้ยตกเอฟเฟกต์ด้วยโอ้โหโดนจ่ายเงินนะ กูดิ <laughs> กูไปก่อน เอ้า
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
มา เจอกับ
มาดูกัน
พิวนะครับผม
ใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะพิวว่าไงโห พิวนะครับจัดเต็มเลย <laughs> เอาแล้วเอาแล้ววาร์ปแล้วนะ กันวิก80 เปอร์จะช่วยชีวิตเราไหมนะ น่าคิดน่าคิด <laughs> ไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค ถ้าเกิดมันสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค เราจะมีโอกาสกันวิกขังนะใบแดงนะ เฮ้ย ถอยเบิ้ลหกมันยังนอนคุกไหมเนี่ยไม่นอนนะครับเอาวัดกันนะถ้าเกิดไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์กอ่ะก็จะมีโอกาสกันวิกขังนะครับสบายสเปอร์
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
กันวิกว่าไงอย่าเพิ่งสุ่มอย่าเพิ่งสุ่ม อึ๊บโอ้โห มันสุ่มสร้างแลนด์มาร์กอ่ะ
เกือบชนะแล้วเชียว
มา เจอกับ
มาดูกัน
ไก่อานะครับผม
ก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เล่นคนแรกนะ ดูก่อนนะไก่อาเขาอะไรมาบ้าง ว้าวไก่อา อย่างเอาเลยทุกคน ไก่อาอย่างเอาเลยเขาไม่มีการวิกนะ ยังไง ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรออกเฮ้ย เบิ้ลไหมลูกเบิ้ลนะครับเบิ้ลนะ
พื้นที่พิเศษ
ถ้าเรา เคลื่อนย้ายไปในแถว คิดหนักนะเนี่ย <laughs> ผมเนี่ย ยังไง สุ่มสร้างแลนด์มาร์กไว้สุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะสุ่มสร้างแลนด์มาร์ก เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กแลนด์มาร์กเขาผุดด้วย
พื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ ฟับ ก่อสร้างฟับ ดงกะปี้ก็จะเพิ่งติดนะเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ฟับ สุ่มสร้างแลนด์มาร์กดงกะปี้เขาก็ติดเหมือนกัน เอาเรื่องเอาเรื่อง มีบัตรเชิญด้วยว้าว
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญก็ตายก็โดด <laughs> จะรอดไหมเนี่ยน้องโนเอ้ยหลุมดำวาง หลุมดำวางเดี๋ยวเราต้องไปหาตังก่อนไปหาตังจากนั้นเราก็จะไปทาสี
12เสี่ยงดวง
บัตรเลือกเคลื่อนที่ ยังไงจ๊ะ ไม่ไปนะครับไม่ไป ถอย11โอ้แม่นแท้แม่นแท้ กลับเมืองไหมเนี่ย ไม่กลับเมืองนะ
แลนด์มาร์ค
เอ้ยดูด <laughs> ดูดแต่ว่าติดหมวกนะ ไปลูกไป ยาวๆ
12
ฟับ
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ดไม่เก็บไม่เก็บ <laughs> ส่วนลด50 เปอร์ไม่เก็บนะมีตังค์แล้วเริ่มมีตังค์แล้วยังไง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบโอ้โห 12ได้ไหม12ได้นะครับ เหลือเมืองนี่แหละ <laughs> ที่เราจะเล่น ฮึบ ยังไง
ตาฉันแล้ว
โอ้โห สุดยอดสุดยอด ไม่ไปเป็นที่พิเศษนะสร้างแลนด์มาร์กอะ สร้างผมกันในลูกสุ่มสร้างแลนด์มาร์ก งานจะเข้าแล้ว กลับเมืองด้วย ดูไปทีนึงติดโขงมังกันใช่ไหม เสียดายไม่ทอยกับหลังอ่ะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยเชิญทีนึงหมวกมาแล้ว เอ้ยยังไง ฮึบ13M โอ้ย การเอฟเฟกต์อันตรายออกนะไม่งั้นโดนตัด recharge เลย โดนกลางฟองสบู่นะ เนเทศเลย เราละทีเนี้ย เราละ ยังไงเบิร์ดไหนลูก
12ใช้
ฮึบโอ้ยโดนตัด recharge ใช้การ์ดนะใช้การ์ด
ไม่แล้ว
เดี๋ยวนะทำไงดีเนี่ย ถ้าทอย12เขามีตัดการ์ดป่ะ เฮ้ย ผมโดนตัด recharge
12
ผมโดนตัด recharge เดี๋ยวนะการ์ดนางฟ้าอยากได้ยกเว้น100 เปอร์ ผมโดนตัด recharge ใช่ไหมยกเว้นผมจะหมดไปอ่ะ ฟ้าบ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า เขามีตัดการ์ดไหมถ้าไม่มีตัดการ์ดเราจะไปทาสี เอ้าไม่มีตัดการ์ดนะ ฟับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำฟับ มับ 4M นะใช้การ์ดนะทาสีไหมเนี่ย
ไม่นะ
นี่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนะ
มาเรามาลุ้นวินเก้ากันทุกคน เจอกับยอมลานะ
ใครจะได้เล่นก่อน เย้
ติดถอยก่อนนะครับเอาโดนกระปี้มาไหมเนี่ยโอ้เอาโดน <laughs> เอาโดนแดงมาด้วย โดนแดงกันทาสีนะ ว้าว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  ไปลูกไป
พื้นที่พิเศษ
คืนย้ายไปแถว ตรงไหนดีนะ <laughs> ตรงไหนดีนะเอาตรงนี้ไหมล่ะเผื่อมันสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค จะได้เมืองคู่ ฟับยังไง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบ เอ้าไม่สุ่มสร้างแลนด์มาร์คแต่โดกปี้เขาติดอ่ะคืออะไรน้อง ไอ้ต่อยไม่เบิ้ล งานจะเข้าแล้วทุกคน ไปพิธีพิเศษหน่อยลูกไปพิธีพิเศษหน่อย
แลนด์มาร์ค
โอ้โดนกปี้เขาติดอีก โดนกปี้เขาติดนะ
พื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำ โถ่เอ้ยโดนกปี้เขาติดอ่ะ ยังไง ฮึบสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค โดกปีก็ติดตรงนี้นะเอา หวังว่าจะรอดนะ <laughs> ไปบูมหรือไปที่พิเศษ
ที่พิเศษ
ยังไงเนี่ย ใบแดงนะไปเลย ขอให้ไปขอให้ไปโอ้ย เดี๋ยวไม่ถอยกลับหลังอีก โถ่เอ้ยบอทสวิต <laughs> ไม่ช่วยหน่อยเลย เรามีโอกาสที่จบได้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ เก็บ ฟับ ยังไง ฟับสุ่มสร้างแลนด์มาร์กนะเดี๋ยวเรา มานี่ฟับบัตรดึงโอ้ย
พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำฟับ สร้างแลนด์มาร์กไปก่อนฟับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหโดนกระปี้ก็ติดนะ โดนกระปี้เขาติด
12
ฟับ ทำไมจะทำให้โค้งออกแล้วเราจะได้ถอยต่อเนี่ย ไม่อยากก่อสร้างเยอะเลยสร้างเยอะแล้วโดนกระปี้เขาติดอ่ะ
ตาฉันแล้ว
สุ่มสร้างแลนด์มาร์ค สามได้ไหมสามได้ไหมสามได้ไหม ได้นะครับได้นะมีโอกาสลุ้นโค้งนะทุกคน
ที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว ยังไง ฮึบโอ้ยโค้งไม่ติด ออกมาเบิ้ลขังไว้ลูกขังกัน โอ้ไม่ขัง ไม่ขังอ่ะโอ้ยเสียจุย ถ้าเกิดขังนะจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นยากกว่านี้
12
ถอยลงหลุมดำนะครับฟับ
เสี่ยงดวง
ได้คูปองส่วนลดนะ ฟับ เหาะไปสร้างแลนด์มาร์ค ยังไงเนี่ย ไม่ไปนะครับ อันตรายแล้วเราเอ้ย
12
เอ้าเบิ้ลนอนคุกเฉยเอ้ยเดี๋ยวเราจะ ถอย12ไม่ได้ถอย12ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาใหม่ ฟับหลุนโค้งนะถ้าโค้งติดอ่ะ มีโอกาสจบได้นะหรือไม่ก็สุ่มสร้างแลนด์มาร์กอ่ะ ยังไง ฮึบอ้าวโค้งออกทุกคนผมจะไม่สร้างแลนด์มาร์กนะถ้าสร้างแลนด์มาร์กเดี๋ยวดงกปี้เขาอาจจะสร้างคันอ้าวสุ่มสร้างแลนด์มาร์ก9 win เลยทุกคนโอ้โห สุดยอดไปเลย ใช้ได้นะ <laughs> บอทสวิตเอาไปเล่นกับ อีโว แวมไพร์ดีดี้นะ จัด9 win ที่ผมได้อยู่ อ่ะใครสนใจจี้นี้นะก็ไปตามหากันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย